สวัสดีครับเพื่อนๆ มา หาแนวทาง ซื้อสลาก แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16ครับ งวดที่แล้วก็59 59 05 05ก็มาออกข้างล่าง50เจ็บปวดเจ็บปวด สำหรับวันนี้ก็ วันนี้เอาใหม่ ก็จะใช้สูตรนี้นะ งวดที่แล้วก็ นี่นะครับ เด่น10หน่วย5 9 6 8 0นะครับ หวยออก6 6 9แล้วข้างล่าง50สูตรนี้จะใช้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เนี่ยสังเกตดู งวดที่แล้วก็ลืม เอาลงล่างนะครับ5005งวดนี้ยังไงก็ต้องติดบนล่างนะครับ เนี่ยวันนี้ก็คำนวณได้ วิธีคำนวณก็เอา หลักหน่วยล่างเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็มาบวก4 0บวก4เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ11เท่ากับเอา1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5นี่ครับ เป็นเด่น10หน่วย บนล่างนะครับ0 4 1 3 5นะครับ เนี่ยวิธีคำนวณง่ายๆครับผม มาดู ตารางเลยครับนี่ฮะ ผมก็จะเอา เด่น10หน่วย คือคลิปเดียวบนล่างเลยว่านี้4 1 0 1 4 3 5นะครับ เป็นเด่น บนล่าง ดูซิว่ามันจะหนีอีกไหม แล้วเราก็จะใช้แต้ม10หน่วยบนนะครับ เป็นหลัก คือแต้ม สูตรแต้ม10หน่วยบนก็ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ แต่เวลาเราตัดมันไม่ คือเอาหลายสูตรมาตัด แต่งวดนี้ จะใช้สูตรเดียว 10หน่วยบนนะครับ มี8 2 9 4 5 6 7นะครับ มี7ตัว เนี่ยเราก็เริ่ม แต้ม8แต้ม8ก็เป็น08นะครับ เด่น0ก็08แต้ม8เด่น1ก็17นะครับ แต้ม8เด่น4ก็44เด่น3ก็35เด่น5ก็53นะครับ ตามนี้นะครับ แต้ม2ก็02 11 48 39 57แต้ม9ก็09 18 45 36 54แต้ม4ก็04 13 40 31แล้วก็59แต้ม5ก็05 14 41 32แล้วก็50แต้ม6 0 6 1 5 4 2 3 3 5 1แต้ม7 0 7 1 6 4 3 3 4แล้วก็52นะครับ นี่ครับ ชุดเต็ม2ตัวบนล่างครับ ชุดเต็ม แล้วเราเอาสูตรตัดมาตัดครับ นี่ครับ สูตรตัดก็มีสูตร1สูตร2สูตร3นะครับมาเริ่มตัดกันเลยครับ มาเริ่มตัดพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆ เด่น10หน่วย1620นะครับ สูตรที่1 1เด่น10หน่วยนะครับ1 6 2 0เราไล่ตั้งแต่นี่เลย0นี่ไม่มี1มีไม่มี4ไม่มีครับ3ไม่มีครับ3 5 5 3ไม่มีครับ ต่อไป0มี1มี4ไม่มี3ไม่มี5 7ไม่มี ต่อไปครับ0มี1มี4ไม่มีครับ6 3 6มี6ครับ แล้วก็5 4ไม่มีครับ ต่อไป 0มีครับ1มี0มี1มี59 95ไม่มีครับ ต่อไป0มี1มี32มี2 50มี0โอเค ต่อไปมี0มี1 42มี2 33ไม่มีครับ51มี1โอเคต่อไป07มี0นะครับมี1 43 34ไม่มีครับ มี52ก็มี2ครับโอเค ใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดสูตร ต่อไปครับ1860นะครับเด่น10หน่วยสูตร2 08มี1มีครับ0มี1มีครับ0มี1มี36มี6โอเค0มี1 3มี4 0มี0มี3 1มี0 5มี0มี1มี1 3 2สูตร2ไม่มีครับ มี50มี0นะ โอเค ต่อไปแต้ม6 6 0มี6 0มี1มี4 2ไม่มี มี5 1มีโอเคต่อไป07มี0มี16 52ไม่มี ต่อไปครับ อ้าว เพื่อนไม่ได้เห็นด้วยโอเค นี่ฮะ2สูตรตัดไปแล้ว2สูตรเหลืออีกสูตรหนึ่ง1572 1572นะครับ แต้ม8มีไหม1572 08ไม่มี0ไม่มี8นะครับ17มี1572มี2มี1 1572 09ไม่มีเนาะ มี1 1572 36ไม่มีครับ ต่อไป04ไม่มี1572ไม่มี04มี1ครับ4004ไม่มี มี3113อ้าว ต่อไป1572มี5มี1โอเคมีครบต่อไปครับ06 1572ไม่มี06มี15มีครับ51มีครับ นี่ครับเพื่อนๆต่อไป07มี7มี16มี โอเคครับ ก็จะเหลือครับเพื่อนๆ 17 02 11 เนี่ย 18 13 14 41 ดูจะเยอะไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีตัดอีกนะครับ ขอให้มัน ตัดให้เหลือน้อยที่สุด นี่ครับ ก็ต้องหาตัวเด่น2ตัวบน2ตัวบนล่างครับงวดนี้ครับ นี่ครับ เหลือกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ชุด12ชุดครับเพื่อนๆ12ชุดบนล่าง12ชุดบนล่างนะครับเพื่อนๆ ตามเลขเด็ดเลขเด่น10หน่วยนะครับบนล่างวันนี้ จะมีสูตรตัดล่างอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวทำข้างบนก่อน12ชุด12ชุดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับอันนี้เป็นหลักหน่วย งวดที่แล้วก็เข้า ร้อยหน่วยสูตรร้อยหน่วยครับ สูตรร้อยหน่วย นี่จะทำคลิปเดียวให้จบไปเลย เดี๋ยวจะแยกออกมากัน แยกออกมาก่อนแยกออกมาก่อนให้มันดูชัดเจนหน่อย ว่ามีตัวไหนบ้าง16 ตุลาคม ก็พยายามไม่ให้มันผิดพลาดนะครับรู้สึกว่ามันจะเฉียดไปเฉียดมาทุกงวด งวดนี้ครับ2ตัวบน นี่17 11 18 13 14แล้วก็02 13 14 31 41นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยลืม0550เป็น13ชุด13ชุด4114 05 50 15 51แล้วก็07แล้วก็16 1 2 3 4 5เอาเป็น14ชุดเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เอ้ยตรงไหน ทำไมได้14อ่ะ ตรงไหนตรงกันซ้ำกัน เอา1331นี่ ใช่ใช่เป็น14ชุดครับเพื่อนๆ แก้ไขใหม่เป็น14ชุดครับ14ชุด14ชุดครับผม เนี่ย บนล่าง บนล่างนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นชุดเต็ม ชุดตัดครั้งแรก ต่อมาเราจะมาไล่ หลักหน่วย10หน่วยนะฮะ ไม่ใช่ดิ100หน่วย นี่100หน่วยนะนี่100หน่วย100หน่วย เฉพาะหลักหน่วยไม่มีศูนย์ หลักหน่วยไม่มีศูนย์นะครับ ถ้าสูตรเดินดีนะ หลักหน่วยไม่มีศูนย์ ถ้าสูตรนี้เดินต่อเนื่องนะ ตัดเลย ไม่มี หลักหน่วยไม่มี4ตามนี้ไม่มี4ฮะ มี3มี8 1 1ไม่มีครับ มี7มี0 2มี5 5 1 1ไม่มี7มี6มี นี่ครับ อันนี้คือ นี่จะเป็น2ตัวตรง ถ้า เอาไป ลงล่างก็ต้องกันไว้ด้วยครับ ลงล่างก็ต้องกลับไปด้วย นี่ฮะ เพื่อนอย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละ1 2 3 4 5 6 7 8ชุด นี่ครับ8ชุด8ชุด ตามนี้ครับ8ชุดบนล่าง หลักร้อย นี่เลยหลักร้อยเนี่ย หลักร้อยเนี่ย5 7 6 8 3 9 2นะครับ เดี๋ยวผมจะหา3ตัวตรง วาง 17ก็วางเลยครับ5 1 7 7 1 7 6 1 7 8 1 7 3 1 7 9 1 7แล้วก็2 1 7นี่ครับ นี่เฉพาะชุดเดียวนะ เฉพาะ17ชุดเดียวนะครับ แล้วเราจะมีวิธีตัดแต้ม110หน่วย100หน่วย110มีตัดให้อีกเหลือน้อยนะครับ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเราหานี่ก่อน หา3ตัวบน ตรงๆก่อนต่อไปก็18 5 1 8 5 1 8 7 1 8 6 1 8 8 1 8 3 1 8 3 1 8แล้วก็9 1 8แล้วก็2 1 8นี้ เพื่อนอย่างงงอย่างงงอย่างงงนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งงงนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็13 13 5 1 3 7 1 3 6 1 3แล้วก็8 1 3 8 1 3แล้วก็3 1 3 9 1 3 2 1 3ครับ ต่อไป02 02ก็เอาหลักร้อยใส่ครับ5 0 2 7 0 2 6 0 2 8 0 2 3 0 2 9 0 2 2 0 2ใกล้แล้วใกล้จะหมดละ ต่อไป05ครับ 05ก็505 705 605 805 305เอา 305แล้วก็905แล้วก็205โอ้ ก็ดูเยอะแต่ว่าเราจะมีสูตรตัดให้อีกครับเพื่อนๆใจเย็นนะครับ เหลืออีก3ตัว15เหมือนเดิมครับ515 715 615 815 315แล้วก็915 215นี่ ต่อไป07 507 707 607 807 307นี่ แล้วก็907 207นี่ ต่อไปตัวสุดท้ายครับ16 16 16 16 516 716 616 816 316แล้วก็916 916ครับ แล้วก็216ว้าวครบ หลักร้อย7ตัว กับ หลัก2ตัวบน8ชุด1 2 3 4 5 6 7 8นี่ฮะ จับคู่ให้เรียบร้อยครับ เนี่ยตาลายตาลาย เพื่อนก็ไล่ดูนะครับ เนี่ย ก็เป็น หลักร้อยครับเนี่ยหลักร้อย หลักร้อยหลักหน่วย นี่ครับตามนี้ครับ ก็ ไล่ดู ช้าๆนะครับ ตามนี้ครับเพื่อนๆ3ตัวตรง งวดนี้16ตุลานี่ครับ เรามีสูตรตัดให้นะครับ ใจเย็นนะครับ คลิปนี้จะยาวไปแล้วขอ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ตัดให้แล้วกัน นี่ฮะ ตามนี้ เพื่อนๆก็ไล่ดูย้อนหลังแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ